ชะโดดำหรือเปล่า ดำๆนะครับ แถวบ้านเราก็มี หรือเปล่าตัวนี้น่าจะใหญ่นะครับ 7-8 โล นี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ดูครับ action คันครับโอทูพัทตัวใหม่นะครับ ตัว limited นี่ โอ้โหเป็นไง
ใช่ลิง เปอร์คิปเปอร์
โอเคแล้วใกล้หลุดแล้วเหรอ ก็มึงวัดซะขนาดนั้น ใจเย็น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 เปิดเบรกให้หวานกว่านี้ ไม่หวาน นี่ครับ action คัน โอทูพัทนะครับ เป็นไง อุ้ยตัวนี้มี8 โลได้แน่ สวิงสวิงเฮียอะไรเราก็ไม่มีกันนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้ใช้คำหยาบนะครับ หมดแล้วกล้องกูหมดแล้วกูเปียกด้วยกระเป๋า แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง มาแล้ว เริ่มจะดำนะครับลายท้องออกแล้ว โอทูพัทนะครับตัวใหม่ limited นี่ ดูตัวครับดูตัว8 โลได้แน่ครับ เป็นไง โอเคครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนะครับ